สวนสัตว์โคราชพาเสือโดดน้ำหนีร้อนนะคะ ฉีดพ่นน้ำให้ช้างแรดเต่างู พร้อมกับติดสปริงเกอร์ให้ความชื้นคลายร้อนให้กับสัตว์ค่ะ ที่สวนสัตว์นครราชสีมา ตำบลชัยมงคล อำเภอเมืองนครราชสีมานะคะ ทางเจ้าหน้าที่ดูแลสวนสัตว์ได้จัดกิจกรรมคลายร้อนให้กับบรรดาสัตว์ภายในสวนสัตว์ เนื่องจากในช่วงนี้จังหวัดนครราชสีมา มีอากาศร้อนจัด อุณหภูมิสูงถึง 40 องศาเซลเซียสค่ะ ก็ทำให้สัตว์หลายชนิดเกิดอาการเครียดหงุดหงิด ซึ่งอาจจะมีผลกระทบต่อสุขภาพของสัตว์ในระยะยาว จึงได้หาวิธีการในการคลายร้อนให้กับสัตว์ อย่างเช่นเสือโคร่งอินโดจีน ที่ทางเจ้าหน้าที่สวนสัตว์ได้นำเอาก้อนเนื้อนะคะมาหลอกล่อ เพื่อที่จะพาเจ้าเสือกระโจนลงเล่นน้ำลดอุณหภูมิความร้อนในร่างกายลงค่ะ แล้วก็สัตว์ขนาดใหญ่อย่างเช่นช้างนะคะ ทางเจ้าหน้าที่ก็ได้ใช้รถบรรทุกน้ำฉีดพ่นน้ำให้กับพ่อช้างแอฟริกา ได้สดชื่น หมุนตัวเดินไปมารับความเย็นของน้ำ เป็นภาพที่น่ารักน่าชังที่หาดูได้ยากสร้างความชื่นบานให้กับบรรดานักท่องเที่ยวค่ะที่ได้พบเห็น รวมทั้งก็ยังมีการติดสปริงเกอร์นะคะ ฉีดพ่นน้ำให้กับแรดขาว สัตว์ป่าขนาดใหญ่ใกล้สูญพันธุ์ที่ได้รับผลกระทบจากสภาพอากาศที่ร้อน เขาก็จะมักมีอาการหงุดหงิดค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีการพ่นน้ำลดอุณหภูมิคลายร้อนให้กับงูและเต่าด้วยนะคะ โดยนายปิยะสิงห์นวลหัวหน้างานบำรุงสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมสวนสัตว์นครราชสีมากล่าวว่าในปีนี้สภาพอากาศก็ถือว่ามีความร้อนเพิ่มขึ้นเป็นอย่างมากค่ะทางเจ้าหน้าที่ดูแลสวนสัตว์จึงได้รับนโยบายจากนายธนชนเคนสิงห์ผู้อำนวยการสวนสัตว์นครราชสีมาให้ติดตามในการช่วยเหลือสัตว์หาวิธีในการผ่อนคลายความร้อนให้นะคะโดยในช่วงนี้นักท่องเที่ยวก็จะได้เห็นภาพมีเจ้าหน้าที่จะช่วยจัดกิจกรรมคลายร้อนให้กับสัตว์อยู่เป็นประจำในส่วนของสวนสัตว์นครราชสีมาซึ่งเป็นสมาชิกของสมาคมสวนสัตว์แล้วก็พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำโลกค่ะซึ่งก็จะมีแนวทางในการดูแลสัตว์ตามหลักนะคะ Animal Welfare หรือว่าสวัสดิภาพสัตว์ค่ะก็คือการที่สัตว์ได้รับการเลี้ยงดูดูแลนะคะให้สัตว์มีความเป็นอยู่ในสภาวะที่เหมาะสมมีสุขอนามัยที่ดีมีที่อยู่สะดวกสบายได้รับอาหารและน้ำอย่างเพียงพอหรือว่าอธิบายง่ายๆก็คือความสุขกายสบายใจของสัตว์นะคะโดยก็มีการยึดหลักการ 5 ประการด้วยกันค่ะได้แก่ 1. อิสระจากความหิวกระหายและการให้อาหารที่ไม่ถูกต้อง 2. อิสระจากความไม่สะดวกสบายอันเนื่องมาจากสภาวะแวดล้อม 3. อิสระจากความเจ็บปวดการบาดเจ็บแล้วก็โรคภัยและ 4 นะคะอิสระจากความกลัวและความทุกข์ทรมานรวมไปถึง 5 ค่ะอิสระในการแสดงพฤติกรรมตามธรรมชาติค่ะโดยหลักสวัสดิการสวัสดิภาพสัตว์ 5 ประการนะคะก็ได้รับการยอมรับในระดับสากลซึ่งปรากฏในร่างปฏิญญาสากลว่าด้วยสวัสดิภาพสัตว์นะคะเพื่อที่จะเป็นข้อตกลงร่วมกันระหว่างประเทศในการยอมรับว่าสัตว์เนี่ยเป็นสิ่งที่มีชีวิตมีความรู้สึกมีความต้องการของสัตว์ต้องได้รับความเคารพรับรองโดยเป็นความรับผิดชอบของมนุษย์ร่วมกันค่ะ